ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผม Fiw เองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวโมเดลคนจิ๋วนะครับ อ่ากล้องซูมเซก็สำหรับเจ้าตัวโมเดลตัวนี้นะครับผมได้มาก็หลายวันแล้วนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ ซึ่งตอนที่ผมสั่งนะครับมัน ห้าสิบเก้า บาทเองนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้นะครับราคามันขึ้นเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ตอนผมสั่งมัน ห้าสิบเก้า บาทครับ รวมส่งก็ เจ็ดสิบ กว่าบาทเองครับ ซึ่งเจ้าโมเดลคนจิ๋วเนี่ยนะครับมีขนาดนะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ว่าเล็กเชี่ยๆเลยนะคือเล็กเล็กมากอะ คือตอนสั่งมาไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้นะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ผมต้องการพอดีเลยนะ ก็คือเล็กขนาดนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า ถามว่าเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือสามารถเอามาประดับฉากได้นะครับ ก็จะเป็นประดับฉากเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์ยักษ์หรือพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ พวก อ่า กันดั้มหรืออะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งผมเอามาประกอบฉากเกี่ยวกับกันดั้มนี่แหละครับ ซึ่งขนาดกำลังถือว่าพอดีเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็มีอยู่ อ่า คน อ่ะ เป็นโมเดลนะครับ คือแต่ละตัวเนี่ยท่าทางมันจะไม่ซ้ำกันนะ บางตัวยืนอยู่ บางตัวนั่งมั่งอะไรมั่ง ก็มันก็มีหลากหลายอยู่นะ มันก็มีหลากหลายรูปแบบอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า สั่งไปก็รอประมาณ หกถึงเจ็ด วันได้นะ ตอนผมสั่งไปเนี่ย ก็โอเค เดี๋ยวเรามาแกะเพลเลยแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ ซึ่งเจ้าตัวพวกนี้นะครับ บอกได้เลยนะว่าเล็กมากๆ อ่า เดี๋ยวผมหาตัวหนึ่งมา นี่นะ คือแบบ โอ้โห แค่ปลายนิ้วอะ คือปลายนิ้วจริงๆนะ คือเล็กมาก ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นสินค้าจากจีนครับ คืออย่าไปเอาอะไรมากนะครับ คือพวกสีอะไรเนี่ย มันจะไม่เนียบนะครับ การลงสีหรืออะไรเนี่ย อ่ะ ผมให้ดูใกล้ๆเลย เห็นปะ การลงสีอะไรเรียกได้ว่าเปื้อน เปื้อนจนแทบจะน่าเกลียดเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะว่าเวลาผมเอามาถ่ายรูปอะไร คือ คือจะวางไว้ไกลๆนะครับ มันก็จะสังเกตยากหน่อยนะครับ แต่พอรู้ว่าเป็นตัวคนก็พอแล้ว สำหรับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีอะไรมากนะ เพราะว่าคือในราคาแค่นี้มันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ ซึ่งขนาดตัวนี้มีประมาณร้อย ร้อยตัวเลยนะ ซึ่งผมเอาออกมาใช้ประดับฉากอะไรมั่งแล้วล่ะครับ ก็โอเค เรามาดูกันบ้างว่ามันมีตัวอะไรมั่งนะครับ เออ เรามาเริ่มตัวแรกเลย ไอ้ตัวที่จับเมื่อกี้เนี่ย จับวาง จับวางอยู่นั่นแหละ ก็มันจะเป็นท่า อ่า มันจะเป็นตัวคนนะครับที่ยืน เดี๋ยวนะ กล้องซูมดีกว่า เนี่ยครับ มันจะเป็นคนนะครับแบบยืนเท้าเอวอยู่นะ ก็มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีแบบ อ่า หลายสีเลยนะ ก็คือเสื้อสีขาวกางเกงสีอะไรมันก็จะมีหลายสีอยู่นะ มันก็จะได้หลากหลายนะครับ โอเค ส่วนคนที่ อ่า แล้วก็มีเป็นคน อ่า ยืนแบบนี้นะครับ แบบแขนข้างนึงจะชูออกมาอีกข้างก็จะแบบเหน็บกับตัวไว้นะ คนนี้ก็จะอ้วนๆหน่อยนะครับ โอเค อ่า มีแบบไหนอีกว่า อ้อ มีเป็นอันนี้ด้วย อ่า มันค่อนข้างที่จะหยิบลำบากหน่อยนะ เนี่ยนะ มันก็จะเป็นคนแก่แบบนั่งนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนั่งได้นะครับ เห็นไหมมันจะมีไม้เท้าอยู่เห็นไหม เออ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีอ่า นี่ครับ เป็นเหมือนแบบว่าผู้หญิงนะครับ ถือกระเป๋าเดินทางนะ แบบรอขึ้นรถเมล์หรือพวกออกจากสนามบินอะไรอย่างงี้นะครับ หืม เด็กจัด นี่นะ ก็จะมีมานี้ เห็นไหม โอ้เชี่ย หัวร่วงไปแล้ว อ้าย ลำบากมากนะครับ รีวิว ภายในวันนี้ เพราะว่า อื้อหือ เห็นไหม มันก็จะมีเป็นกระเป๋าเดินทางอยู่เห็นไหม เออ โห พวก การออกแบบหรือพวกอะไรผมว่าค่อนข้างดีนะ เอามาประดับพวกสนามบินหรืออะไรอย่างงี้ค่อนข้างได้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็น อ่า ตัวนี้ เห็นไหม จะเป็นคนยืนโบกมือนะครับ ซึ่งถ้ากล้องไม่ซูมก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดอะไรอยู่ในตัวหุ่นอยู่แล้วนะครับ คือมันพอรู้ว่าเป็นตัวคนนะครับ อ่า แล้วก็มีเป็นตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นคนแบบนั่งแบบ กอดอกนะ ตัวนี้นะครับไม่ได้ลงสีนะครับ ตัวมันเสือกเป็นสีขาวอีกนะครับ พอมากระทบกับ อ่า แสงแฟลชของผมนี่มันแทบจะมองรายละเอียดอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่มันเป็นคนนั่งนะครับ มันไม่เหมือนตัวคนแก่คนเมื่อกี้นะครับ คนแก่คนเมื่อกี้คือมันจะมีเป็นแบบถือไม้เท้าอยู่นะ แต่อันนี้คือไม่มีนะ คือกอดอกนะ นั่งกอดอก เหลืออะไรกว่าที่ยังไม่ได้ให้ดู เอ๊ะ ลืมหมดแล้ววะ อ๋อ ใช่ๆๆ ยังไม่ได้รีวิวเลย นี่นะ ก็จะมีเป็นอีกอย่างก็คือเป็น อ่า คนเดินนะ คือแบบกำลังเดินอยู่ไง อ่า หมดแล้วหรือยังวะ แล้วก็จะมีเป็น ตัวแบบแนวแม่บ้านหรืออะไรอย่างงี้มั้งนะ ไม่รู้ได้เห็นแบบมันมีไอ้อันนี้เสื้อตรงแถวกระโปรงด้วยนะ คือจะจะเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็จะแบบเหมือนถือกระเป๋าด้วยนะ มือฝั่งขวาเนี่ย ดำๆเห็นปะ แล้วก็แขนตรง เออ อืม น่าจะหมดแล้วละมั้ง อ้อ มีนี่ อื้อหือ หยิบลำบากเหลือเกิน โอเค ก็จะมีเป็น เห็นปะ ก็จะมีเป็นผู้หญิงนะครับ เหมือน อ่า เอามือมาแบบประสานไว้ที่หน้าท้องนะ ก็ แล้วก็มี เอ่อ เอ่อ ยังมีส้นตีนอะไรกัน ก็น่าจะหมดแล้วละมั้ง เออ นะ น่าจะมีประมาณนี้นะ ก็สำหรับ อ่า ตัวที่ผมหาเจอนะ เดี๋ยวนะ อ้าว มีอีกแบบนึงว่ะ ก็โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็มีคนชรานั่ง อ่า คนแก่ที่นั่งถือไม้เท้า แล้วก็คนนั่งกอดอกใช่ไหม อันนี้เป็นแบบผู้หญิงแบบ เห็นไหม เป็นแบบนั่งพับเพียบหน่อยๆนะ เออ อันนี้เป็นผู้หญิงนะ ก็เมื่อกี้จะมีเป็นแน่ อันนี้เป็นผู้ชายไง เดี๋ยวลองมา อันนี้ให้นั่งกันนี้ดู เนี่ยนะ มันก็นั่งได้นะ เห็นไหม อ่า มีตัวไหนที่นั่งได้ นี่เลยให้นั่งใกล้ๆกันเลย นี่ มันก็เฟี้ยวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีประมาณ อ่า สิบ แบบได้นะ สำหรับพวกท่าทางที่มันมีมาให้นะ ก็ น่าจะมีเท่านี้ละมั้ง โอเค คงมีเท่านี้แหละมั้ง ก็มันก็มีหลากหลายเลยนะครับ บางตัวนี่มันออกจะซ้ำๆกันหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ พวกเสื้อผ้าสีอะไรมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ซึ่งถามหลายๆคนคงถามนะครับว่าจะเอามาประกอบฉากยังไงในเมื่อมัน เห็นไหม คือมันตั้งไม่ได้นะ คือขามัน คือทั้งตัว ทั้งตัวของไอ้พวกนี้มันไม่มี balance เลยนะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับ ผมมีวิธีแก้ครับ วิธีแก้นะครับที่จะให้เจ้าตัวพวกคันเนี้ยมันยืนได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการนะครับไปหาเป็นแผ่นพลาสติกใสนะครับ ซึ่งแผ่นพวกนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ตามพวกร้านเครื่องเขียนนะครับ ซึ่งไปบอกเขาว่าซื้อแผ่นพลาสติกใสนะครับ แผ่นหนึ่งก็จะขนาดประมาณกระดาษ เอ สี่ แหละครับ ก็ความบางความอะไรเนี่ยก็ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ คือมันจะใสๆหน่อยนะครับ ให้ทำให้เพื่อนๆนะครับ อ่ะทำการกะเอานะครับว่าจะเอาขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัดเอานะครับ นะผมผม ของผมผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแบบ นี่นะ ก็จะได้แผ่นประมาณนี้มาใช่ปะล่ะ แล้วก็อ่ะเราวางไว้ก่อน แล้วทำการนะหาเป็นแผ่นอะไรสักอย่างมา แล้วก็ เอากาวตาช้างมา อันนี้คือวิธีของผมนะ ใครมีวิธีดีกว่านั้นก็อ่ะบอกมาได้นะครับ ให้ทำการนะครับหยอดกาวตาช้างนะครับ คือลงไปก็ไม่ต้องมากครับ ของผมมันไหลเยอะไปหน่อย ก็ในเมื่อเราทำการหยอดกาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หาตัว อ่า ตัวที่เราอยากจะทำให้มันตั้งได้นะครับ ผมเอาเป็น อ่า ผมเอาอันนี้แล้วกัน หาตัวที่มันยืนตรงๆนะครับ นะครับ ตัว อ่า คนโบกมือเนี่ยนะครับ ให้ทำการนะครับ เห็นกาวนะครับ ให้ทำการนะ เอาขานะครับ แตะไปที่กาวครับ นิดนึงนะครับ นี่นะ โหเยิ้มเลย แล้วก็ทำการนะครับ มาที่แผ่นนี้นะครับ แปะไปครับ ทำเป็นฐานนะครับ นี่นะ แล้วก็รอให้มันแห้งนะ โอเคครับ ในเมื่อกาวแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ก็ในเมื่อกาวแห้งแล้วนะครับ เราก็มานะครับ แล้วก็ตัด สักประมาณ นี้ก็ได้ แล้วก็ตัด อ้าว เคลียร์ลวงไปแล้ว โอเคนะครับ ตัวเมื่อกี้แม่งร่วงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะ ซึ่งเวลาเราอันนี้ปุ๊บนะ แบบตัดไอ้ตรงที่ผมบอกปุ๊บ มันก็จะได้มาลักษณะประมาณนี้นะ เห็นไหมมันก็จะมีเป็นเหมือนฐานอยู่ข้างล่างนะ เท่านี้นะครับ ก็สามารถตั้งได้แล้ว เนี่ยเห็นปะ เออ แค่นี้ก็สามารถตั้งได้แล้ว ง่ายๆเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ แผ่นพลาสติกใสเนี่ย อ่า ประมาณแค่ห้าบาทเองนะ ก็ได้แผ่นหนึ่งก็ถือว่าเยอะพอควรเลยนะ สำหรับ อ่า ถ้าเอามาทำพวก อ่า ฐานแบบผมนะ นี่นะ มันก็จะตั้งได้นะ ก็สำหรับเอามาประดับกับพวกกันดั้มเลยอย่างเงี้ย ยิ่งดีเลยนะ ก็เอามาประดับฉากกับพวกกันดั้มเลยอะไรอย่างงี้นะ ผมบอกเลยว่าเท่มากนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวพวกคนจิ๋วคนนี้นะครับ ก็มีขนาดหนึ่งต่อร้อยห้าสิบ คือถือ ถือได้ว่าเล็กมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาเทียบกับฐาน สาม เอ นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเล็ก เชี่ยๆแบบเล็กมาก คือสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าใครจะเอาไปโม้สีเนี่ยบอกเลยว่ายากมากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าขนาดแม่งเลยนะ ผมเคยพยายามจะโม้สีนะครับ แต่แม่งไม่ได้จริงๆว่ะ คือแบบ คือมันเล็กจนแบบ คือหมดอารมณ์จะทำสีเลย คือถ้าใครแม่งไม่มีฝีมือจริงๆเนี่ยคือทำยากมากนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็โอเค ก็สำหรับการรีวิวภายในวันนี้นะครับ เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมอยากเอามานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าไอ้ตัวโมเดลคนจิ๋วขนาดหนึ่งต่อร้อยห้าสิบเนี่ย มันสามารถเล่นกับรถ Hot Wheels ได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าโคตรไม่สมส่วนเลยนะครับ ก็อ่ะ เดี๋ยวลองเอามาเทียบไปดูนะ ผมมีรถ Hot Wheels โง่ๆอยู่คันหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ไปค้นมาได้ เห็นไหมครับ ขนาดรถกับตัวคนนี้แม่งต่างกันมาก คือถ้าเอามาเล่นด้วยกันเนี่ย ผมบอกเลยว่า คือมันจะเหมือนคนแคะขับรถเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เหยียดหรือไม่ได้อะไรนะ แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าตอนแรกก็กะจะเอามาเล่นกับพวกรถ Hot Wheels แต่ผมอะ แต่ไปๆมาๆคือแม่งไม่เข้าจริงๆนะ คือดูดิ ขนาดตัวแม่งเล็กมาก ตัวรถ Hot Wheels เนี่ยแม่งคันอย่างใหญ่เลยนะ ซึ่งผมก็ไปเจอรถคันนึงมาจากในโกดังนะ ซึ่งคันนึงอะมันค่อนข้างที่จะเล็กมากนะ บอกเลยนะครับ เอามาเล่นกับตัวคนจิ๋วพวกนี้นะครับ คือเข้ามาก เห็นไหม โห คือยืนแบบหล่อได้เลยอะ เนี่ยซูมๆหน่อย เห็นปะ คือขนาด คือสภาพรถนี่ก็คือแม่งโคตรเละเลยนะ คือไม่เป็นไรนะ แต่อ่ามันเอามายืนคู่กันนี่คือแบบเป๊ะเลยนะ คือขนาดอะไรนี่เป๊ะเลยนะ ซึ่งขนาดรถนี่ผมก็ไม่ ไม่ได้มั่นใจว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะ คือเป๊ะมาก ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมานำเสนอเฉยๆนะครับ ส่วนใครที่อยากได้นะครับ ก็ เข้าไปใน Lazada นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าโมเดลคนจิ๋วนะครับ แค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะ ก็ลองไปอันนี้กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเท่านี้นะครับ ใครสนใจอยากจะติดตามผมก็ลองติดตามกันได้นะครับ ผมก็มีคลิปแนวหลากหลายนะครับ เอามารีวิวให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแปลกมั่ง ของเล่นรีวิว โมเดลหรืออะไรอย่างงี้มั้งครับ ก็คือมีอะไรที่อ่ามันน่าสนใจหรืออะไรผมก็จะมาทยอยรีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ